นักวิทยาศาสตร์ค้นพบอะไรในแถบดาวเคราะห์น้อย แถบดาวเคราะห์น้อยคือดินแดนที่เต็มไปด้วยดาวเคราะห์น้อยจำนวนมหาศาล มันอยู่ระหว่างวงโคจรของดาวอังคารกับดาวพฤหัส แล้วดาวเคราะห์น้อยคืออะไร ดาวเคราะห์น้อยคือวัตถุอวกาศที่มีขนาดเล็กกว่าดาวเคราะห์แต่ใหญ่กว่าสะเก็ดดาว ซึ่งหลงเหลือจากการก่อตัวของดาวเคราะห์นั่นเอง แล้วแถบดาวเคราะห์น้อยเกิดขึ้นได้อย่างไร แถบดาวเคราะห์น้อยเป็นซากที่เหลือจากการก่อตัวของระบบสุริยะเมื่อประมาณ 4,600 ล้านปีที่แล้ว เมื่อดวงอาทิตย์ก่อตัวสำเร็จ ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะก็เริ่มก่อตัว แต่แรงโน้มถ่วงอันทรงพลังของดาวพฤหัสอาจรบกวนกระบวนการก่อตัวทำให้วัตถุในบริเวณนี้ไม่สามารถก่อตัวเป็นดาวเคราะห์ได้สำเร็จ และกลายเป็นแถบดาวเคราะห์น้อยนั่นเอง นักวิทยาศาสตร์คาดว่าแถบดาวเคราะห์น้อยแห่งนี้มีดาวเคราะห์น้อยที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า 1 กิโลเมตรอยู่ประมาณ 1.1 ล้านถึง 1.9 ล้านดวง แล้วนักวิทยาศาสตร์ค้นพบอะไรในแถบดาวเคราะห์น้อย ย้อนกลับไปในปี 1801 จูเซปเป้ ปิอาชี นักดาราศาสตร์ชาวอิตาลีได้ค้นพบดาวเคราะห์น้อยซีริสเป็นครั้งแรก มันคือดาวเคราะห์น้อยขนาดยักษ์ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางกว่า 950 กิโลเมตร แต่แล้วในปี 2006 สหพันธ์ดาราศาสตร์สากลได้จัดให้ซีริสอยู่ในประเภทดาวเคราะห์แคระ เนื่องจากมันมีลักษณะทรงกลม และมีขนาดใหญ่ที่สุดในแถบดาวเคราะห์น้อยแห่งนี้